สวัสดีค่ะ พวกเราทีมงาน I am Great Wall Motor ธาราหัวหิน วันนี้เราได้พาเจ้า Haval เอช ซิก Haval Jolion และ Ora Good Cat มาขึ้นเขาและชมธรรมชาติที่สวยงามในหัวหินกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอู ใครจะไปน้ำตกป่าละอู สามารถแวะถ่ายรูปกันตรงนี้ได้นะคะ เป็นทางผ่านระหว่างไปน้ำตก สวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นเส้นทางแบบไหนรถยนต์ของเราก็ไปได้ทั้งสายท่องเที่ยว สายแคมปิ้ง ด้วยอัตราเร่งที่ดีของรถ ทำให้ขับง่ายขับสนุกมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ จุดหมายปลายทางของเรา นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามของหัวหินเลย นั่นคือน้ำตกป่าละอูนะคะ ไปชมวิวสวยๆ และบรรยากาศดีๆ แบบนี้กันได้เลยค่ะ ใครกำลังมองหารถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้า อย่าลืมนึกถึง GWM ธาราหัวหินนะคะ